เรื่องการตัดสินของเหล่ากรรมการในพรีเมียร์ลีกอังกฤษถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมาอย่างยาวนานนะครับ การเป่าผิดพลาดแล้วทำให้เป็นประเด็นนั้นมีแทบทุกสัปดาห์ในซีซั่นนี้ ถ้าให้นึกย้อนกลับไปจุดที่กลุ่มคนเหล่านี้เริ่มจะโดนด่ากันน่าจะอยู่ในช่วงที่ลีกนำเข้า VAR มาใช้งานอย่างเป็นทางการ แถมกระแสโซเชียลที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันทำให้เหล่าเชิ้ตดำยิ่งถูกโจมตีอย่างไม่หยุดหย่อน ซึ่งเท่าที่ผ่านมามีหลายต่อหลายครั้งที่ถ้าเราดูกันอย่างเข้าใจมองไปในอีกมุมหนึ่งในด้านของผู้ตัดสินเราก็จะพอกล้อมแกล้มไปได้อยู่เหมือนกันว่าพวกเขาอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างอะไรบ้างก็พอเข้าใจกันได้นิดหน่อยนั่นแหละครับแต่พวกการไม่ยอมตีเส้นในจังหวะก้ำกึ่งหรือพวกการวางมาตรฐานที่ไม่ชัดเจนโดยเฉพาะผู้จังหวะการให้จุดโทษไม่ว่าจะเป็นการฟาวล์หรือแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษซึ่งมันผิดมาตั้งแต่การวางกฎแล้วด้วยซ้ำมันก็เป็นเรื่องที่รับไม่ได้สักเท่าไหร่แถมยังมาแถลงการขอโทษกันในภายหลังอีกซึ่งทีมที่เสียประโยชน์ตรงนั้นไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรนอกจากคำขอโทษแต่มันไม่ได้งอกกลับขึ้นมาซึ่งอย่างที่เราเห็นกันว่าไม่ใช่แค่ทีมใดทีมหนึ่งที่เสียผลประโยชน์จากตรงนั้น20สโมสรในฤดูกาลนี้ต่างโดนกันทั่วหน้าที่ผ่านมาก็ว่าแย่แล้วนะครับล่าสุดในเกมระดับ 5 ดาวคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลก็เกิดเรื่องสุดน่าอับอายกับการทำงานของผู้ตัดสินอีกครั้งมันเกิดขึ้นได้อย่างไรกับการที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าไลน์แมนสับศอกใส่นักเตะที่เข้าไปคุยด้วยมันไม่ควรมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆฝากเสื้อยืดสายสตรีทแบรนด์เทนนี่ for everyone every day เสื้อผ้าที่ทุกคนสามารถสวมใส่ได้ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติผ้านุ่มสบายสามารถทนการซักได้ถึง 100 ครั้งโดยผ้าปกติจะซีดจะย้วยหลังผ่านการซักไปประมาณ 20-30 ครั้งนะครับหากทุกท่านสนใจจะลองหามาใส่กันแล้วก็ติดต่อได้เลยที่ Facebook และ Shopee search เลยเทนนี่เชิ้ตนะครับ เริ่มเรื่องจากการที่แบ็กซ้ายคนสำคัญของลิเวอร์พูลแอนดรูโรเบิร์ตสันเข้าไปขอคำอธิบายจากคอนสแตนตินฮัสซิคาดิสในช่วงพักครึ่งซึ่งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวจับเหตุการณ์ดังกล่าวไว้ได้อย่างชัดเจนโอเคเลยครับเราอาจจะมองได้ว่าการเข้าหาของโรเบิร์ตสันมันอาจจะไม่ได้ดูเป็นมิตรมากนักไม่ได้ค่อยๆเดินเข้ามาถามอะไรบางอย่างอย่างใจเย็นแต่การชักศอกแบบนั้นก็ไม่ได้เป็นคำตอบที่ดีในการตอบโต้เช่นเดียวกันด้วยจังหวะที่กรรมการรายนี้เดินผ่านโรเบิร์ตสันซึ่งแข้งชาวสกอตก็หันไปพูดคุยพอจังหวะนั้นจะพ้นไปก็เลยมีการจับแขนนิดๆเพื่อให้ผู้ตัดสินรายนี้หันไปฟังแต่กลายเป็นว่าได้ศอกกลับมาแทนมันเป็นสิ่งที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นในโลกของฟุตบอลเลยที่เด็ดสุดคือนอกจากจะโดนสับศอกเข้าไปแล้วโรเบิร์ตสันยังถูกใบเหลืองจากพอเทียนี่ผู้ตัดสินจอมมั่วอีกรายที่ได้รับหน้าที่ในสนามเกมวันนั้นอีกต่างหากฝากฝั่งบรรดานักวิเคราะห์และกูรูฟุตบอลต่างๆมองกันคนละมุมนะครับอาจจะด้วยเกมการแข่งขันในวันนั้นพวกเขายังไม่ได้เห็นภาพย้อนหลังแบบเต็มๆชัดๆเลยวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์รอยคีนไม่ได้ปกป้องนักเตะนะครับเขามองว่าถ้าโรเบิร์ตสันคว้าแขนผู้ตัดสินก่อนมันก็อาจจะเกิดกรณีแบบนี้ได้เหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญที่คีนเน้นย้ำไปคือฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวมากกว่าที่ปล่อยให้ทีมเสียประตูถึง2ลูกตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแรกขณะที่แกรี่เนวิลยืนฝั่งนักเตะนะครับบอกว่าเขาไม่เคยเห็นเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนและเชื่อว่าผู้ตัดสินจะมีปัญหาตามมาอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับคริสตัตตันนะครับอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่าฮัสซิคาดิสควรจะถูกแบนยาวจากเหตุการณ์นี้ส่วนอดีตผู้ตัดสินก็มีการมองที่ต่างมุมออกไปเช่นกันมาร์ค แคลเทนเบิร์กมองว่าฮัสซิคาดิสจะต้องถูกพูดจาไม่ดีใส่จึงมีปฏิกิริยาแบบนั้นออกมาเมื่อนักเตะลิเวอร์พูลไปโดนตัวส่วนมาร์คฮาวซี่ได้ให้ความเห็นไว้น่าสนใจนะครับโดยมีกรณีก่อนหน้าเอามาเปรียบเทียบหากพบว่ามีความผิดจริงเขาควรจะถูกแบน8นัดเพราะพวกเขาเคยตั้งมาตรฐานเอาไว้แบบนั้นใช่หรือไม่ก็เหมือนกับอเล็กซานดรามิโตวิชนั่นแหละถ้าได้รับการพิสูจน์ว่าเขาจงใจใช้ศอกก็ต้องเจอกับผลที่ออกมาเหมือนกับศูนย์หน้าของฟูแล่ม ย้อนไปเมื่อไม่นานนี้นะครับอเล็กซานดรามิโตรวิชถูกไล่ออกจากสนามหลังไปเดือดใส่ผู้ตัดสินคริสคาวาน่าคว้าแขนกลับมาแบบถึงลูกถึงคนซึ่งจังหวะนั้นเสียงส่วนใหญ่ก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่ามันไม่ควรและสมควรแล้วที่ถูกไล่ออกจากสนามหลังจากนั้นมิโตรวิชถูกลงโทษอย่างรวดเร็วเขาโดนแบน8เกมพร้อมปรับเงินอีกราวๆ 75,000 ปอนด์หรือราวๆ 3.2 ล้านบาทนั่นยังไม่ถึงขั้นออกอาวุธยังโดนขนาดนี้กรณีของมาร์คฮาวซี่พูดว่าควรแบนเท่ากันอาจจะดูเบาไปด้วยซ้ำถ้ามองว่านี่เป็นการออกอาวุธใส่นักเตะเอาจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่ผู้ตัดสินทำอะไรใส่นักเตะนอกเหนือจากการเป่านกหวีดให้ใบเหลืองใบแดงมันเคยมีกรณีฉาวๆแบบนี้มาก่อนเหมือนกันย้อนกลับไปเมื่อไม่นานนักนะครับราวๆ5ปีก่อนวันที่14มกราคมปี 2018 โทนี่ชาปงผู้ตัดสินชาวฝรั่งเศสในลีกเอิงรับหน้าที่เป็นกรรมการในเกมคู่ระหว่างน็องกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเคยทำเรื่องฉาวมากมาแล้วเหตุการณ์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเดียโก้คาร์ลอสกองหลังเจ้าถิ่นที่ปัจจุบันอยู่กับแอสตันวิลล่ากำลังวิ่งลงไปเล่นเกมรับอยู่ดีๆซาปรงก็วิ่งตัดหน้าแข้งบราซิเลียนทำให้เกี่ยวขากันล้มไปนอนกับพื้นแทนที่จะลุกขึ้นทำหน้าที่ต่อนะครับกรรมการรายนี้กลับลุกขึ้นมาพยายามจะขัดขาเดียโก้คาร์ลอสซึ่งลงไปช่วยเกมรับไม่ทันยังดีที่บอลสวนกลับของเปแอสเชเข้ามือผู้รักษาประตูไม่ได้อันตรายอะไรเด็ดสุดคือนะครับไปขัดขาเขาแล้วยังจะลุกมาให้ใบเหลืองที่2ใส่นักเตะพร้อมเป็นใบแดงและออกจากสนามไปอีกซึ่งแน่นอนว่าหลังจากเกมวันนั้นลีกเอิงจากการลงโทษแบนซาปรงแบบไม่มีกำหนดเจ้าตัวก็ยอมรับการกระทำที่เกิดขึ้นพร้อมแก้ไขรายงานเกมเพื่อให้เดียโก้คาร์ลอสไม่โดนโทษแบนจากการคว้าใบเหลืองที่2ของตัวเองเหตุการณ์เมื่อ 5 ปีก่อนที่ฝรั่งเศสมันอาจจะไม่ได้คล้ายคลึงกับเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลซะทีเดียวแต่เมื่อนั้นเป็นการลงโทษในกรณีที่ผู้ตัดสินพยายามทำร้ายนักเตะเหมือนกันยังถูกแบนตลอดชีวิตพอนับตั้งแต่ตอนนั้นนะครับชาปรงก็ไม่ได้ตัดสินในเกมระดับอย่างเป็นทางการอีกเลยส่วนในเหตุการณ์ล่าสุดนี้นะครับ PGMOL องค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพของอังกฤษก็ได้สั่งพักงานฮาซิคาดิสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA ก็จะทำการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราก็ต้องมารอดูกันว่าบทลงโทษจะมากน้อยแค่ไหนเพราะอย่างชาปงยังถูกแบนแบบไม่มีกำหนดแล้วนี่ชักศอกใส่ผู้เล่นไม่ว่าดูจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างที่บอกว่าโทษแบน8เกมที่เฮาซี่เสนอมาอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของ FA นะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันกลายเป็นตาบาปอีกหนึ่งอย่างในวงการฟุตบอลอังกฤษซีซั่นนี้ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลมันมาถึงขั้นชักศอกใส่นักเตะกันแล้วมาตรฐานอยู่ตรงไหนที่ผ่านมาผู้ตัดสินได้รับการโอการถูกปกป้องจากองค์กรมากเกินไปหรือไม่กี่ครั้งแล้วนะครับที่นักเตะต้องมาหัวเสียกับการทำหน้าที่ที่ผิดพลาดหนักข้อเข้าไปอีกคือเริ่มทำร้ายผู้เล่นมันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วหรือไม่เพื่อให้องค์กรของพวกคุณกลับมาเป็นที่ยอมรับจากทุกๆฝ่ายอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่า PGMOL นั้นถูกโจมตีและเละเทะมากนะครับไม่ใช่แค่แฟนบอลชาวไทยอย่างเราคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเหตุการณ์นี้เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างคลิปนี้เลยครับ และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์